นอนน้อยก็สดชื่นได้ โดยหลวงปู่เทศ เทศรังสี เคยไหมครับ เรานอนทั้งคืน ตื่นมาก็ยังง่วง ยังเพลีย เหมือนกับไม่ได้พัก แต่บางครั้ง แค่เอนหลังไปนิดเดียวเอง หลับตาเพียงห้านาที พอลุกขึ้นมา กลับรู้สึกสดชื่น เหมือนนอนเต็มที่ทั้งคืน หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านได้บอกไว้ว่า ที่จริงแล้ว กายมันหลับ แต่ใจมันไม่เคยหลับ เพราะใจยังคิดฟุ้งซ่าน วุ่นวาย แม้หลับไปแล้ว ตื่นมาก็เลยยังรู้สึกไม่เต็มอิ่ม ไม่สดชื่น แต่ถ้าเรารู้จักสังเกตจังหวะก่อนหลับ ตอนที่ใจมันกำลังจะวางทุกอย่าง เราจะเลือกได้เลยว่า จะปล่อยให้หลับจริงๆ หรือจะพักใจเฉยๆ ไม่หลับก็ได้ แต่ตื่นขึ้นมาสดชื่นเหมือนนอนหลับมาทั้งคืน นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่หลวงปู่เทศได้สอนเอาไว้ เพราะบางครั้ง นอกจากการนอนหลับพักผ่อนทางร่างกายแล้ว เราจะต้องมีการพักใจด้วย เรามารับฟังคำสอนของหลวงปู่เทศกันครับ จากหนังสือ อัตโนประวัติ พระราชนิโรธรังสี เทศเทศรังสี ที่ระลึกคล้ายวันเกิด และฉลองสมณศักดิ์ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย เราได้พยายามจับอาการของคนนอนหลับว่าเป็นอย่างไร โดยมากเราไม่รู้ตัว ขณะที่มันจะหลับจริงๆ ตื่นแล้วจึงรู้ว่าตนนอนหลับ คนเราก่อนหลับจะมีอาการเมื่อยอ่อนเพลีย และง่วงซึมเซ่อทั้งกายและใจ ความนึกคิดสั้นเข้า ที่สุดปล่อยวางสติอารมณ์ทั้งหมดแล้ว หลับพลอยไป เรียกว่าหลับเมื่อมันตั้งสติคอยจับอาการ ขณะที่มันปล่อยวางขั้นสุดท้ายนั้น สติจะยังเหลือน้อยมาก แทบจะจับไม่ได้เลยทีเดียว อารมณ์ต่างๆไม่มีเหลือเลย จะยังเหลือสติตามเพ่งดูจิต ซึ่งปรากฏในขณะนั้นนิดเดียว คล้ายๆกับว่าจิตจะตกภวังค์ ตอนนี้ถ้าหากเราไม่ต้องการจะให้มันหลับพยายามค้นหาอารมณ์อันใดอันหนึ่ง ให้มันเอามายึด และคิดค้นและปรุงแต่งต่อไป จิตใจก็จะแช่มชื่นเบิกบาน หายจากความง่วงไม่หลับ แล้วจะมีคุณค่าเท่ากับเรานอนหลับตั้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมง ถ้าเราประสงค์จะให้มันหลับ เราก็ปล่อยสติที่ว่ายังเหลืออยู่นิดเดียวนั้นเสีย แล้วจะหลับไปอย่างสบาย แต่ดีไม่เสียเวลา จะหลับน้อยมากไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาที หรือถ้าเราตั้งสติกำหนดได้ดังอธิบายมานี้จริงๆแล้ว รับรองว่าไม่เกินห้านาที แล้วถ้าเราไม่ต้องการให้มันหลับล่ะ แต่จะพักกายพักจิตเฉยๆ ก็ให้หาที่พักอันสงัดพอสมควร จะเป็นที่ลับตาหรือท่ามกลางผู้คนก็ตาม แล้วเอนกายนอนทอดเหยียดให้สบาย อย่าให้เกร็งส่วนใดๆทั้งหมดของร่างกาย แล้วให้กำหนดจิตให้อยู่ในอารมณ์เดียว ในความปล่อยวาง ให้มันว่างอยู่เฉยๆ เฉพาะมันสักพักหนึ่ง แล้วเราลุกขึ้นมา อาการทั้งหมดก็จะเหมือนกับว่า เราได้นอนหลับไปแล้วตั้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนกัน ความจริงคำที่ว่านอนหลับนั้น ใจมิได้หลับ แต่กายพักผ่อนไม่ต้องเคลื่อนไหวทั้งหมดต่างหาก แม้ท่านที่เข้านิโรธสมาบัติ ก็ไม่ใช่อาการของคนนอนหลับ เป็นอาการของท่านคุมสติให้จิตแน่วอยู่ในอารมณ์อันเดียว แล้วละอารมณ์นั้นๆละเอียดลงไปโดยลำดับ พร้อมทั้งสติและจิตด้วย จนขาดจากความรู้สึกนึกคิดอะไรทั้งหมด ด้วยอำนาจการอบรมของท่าน ขณะนั้นสติไม่มีงานทำ สติจึงหมดไป แม้ลมในร่างกายจะเดินอยู่ แต่ก็เป็นของละเอียดที่สุด จนจะเรียกว่ามีก็ไม่ใช่ ไม่มีก็ไม่ใช่ คือมีแต่ไม่ปรากฏเดินทางจมูก ถ้าจะอุปมาก็เหมือนกับลมภายนอก ลมมีอยู่ไม่ถึงกับพัดเอาใบไม้หรือสิ่งใดๆให้หวั่นไหวปรากฏ ลักษณะเช่นนั้น ใครจะพูดว่าลมไม่มีไม่ได้ ถ้าลมไม่มีคืออากาศไม่มีนั่นเอง มนุษย์สัตว์ทั้งหลายที่อยู่อาศัยในโลกนี้ก็ต้องตาย ท่านเรียกว่าเข้านิโรธสมาบัติ ตอนนี้ประสาทในอายตนะทั้งหกไม่ยอมรับสัมผัสอะไรทั้งนั้น แต่ไม่ใช่นอนหลับ การนอนหลับ ถ้าไม่มีอะไรมากระทบ ถ้ามีอะไรมากระทบ อาจรู้สึกขึ้นมาได้ทันที ส่วนท่านผู้ที่เข้านิโรธสมาบัตินั้น เข้าด้วยอาการอบรมฝึกฝนจิตของท่าน ให้ชำนาญแล้วจึงเข้า เมื่อเข้าแล้วจึงมีปาฏิหาริย์มาก ถึงแม้ใครๆจะมาทำร้ายท่านในขณะนั้น ขนาดเอาไฟมาเผาก็ไม่ไหม้ ส่วนนิพพานธาตุแตกขันธ์ดับได้ หากท่านจะออกจากนิโรธสมาบัติ ด้วยอำนาจแรงอธิษฐานของท่าน เมื่อถึงกำหนดแล้ว ลมหายใจจะค่อยๆหยาบขึ้นโดยลำดับ ต่อจากนั้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของท่านก็จะปกติเช่นเดิม นิโรธสมาบัติไม่ใช่พระนิพพาน เป็นฌาน เพราะขาดปัญญาสัมมาทิฏฐิ ที่จะวินิจฉัยเหตุปัจจัยของกิเลสนั้นๆ คือกามาพจร และรูปาพจร อันเป็นภูมิของวิปัสสนาญาณ ญาณทัศนะมรรควิถี ญาณทั้งหมดเป็นแต่เครื่องสนับสนุน และขัดเกลามรรคให้มีกำลังเท่านั้น ฉะนั้น พระพุทธองค์ก่อนจะปรินิพพาน จึงเข้าฌานผ่านไปโดยลำดับ แล้วกลับเข้าจตุตถฌาน อันเป็นพื้นฐานของวิปัสสนา แล้วนิพพานในระหว่างกามาพจร กับรูปาพจร ที่เป็นฐานของโลกุตตรธรรม หากจะมีคำถามว่า เอ ตานี่ ทำไมแกพูดถึงนิโรธ นิพพาน ฌานสมาบัติ แกได้ แกถึงแล้วหรือเปล่า แกก็จะตอบว่า มิได้จะหาว่าข้าพเจ้าพูดอวดอุตริมนุสธรรมอย่างนั้นหรือ ความจริง ท่านผู้เข้าถึง สัญญาเวทยิตนิโรธก็ดี ถึงมรรคผลนิพพานก็ดี หรือเข้าถึงฌานสมาบัติก็ดี ท่านไม่ได้สำคัญว่าเราเข้าอยู่ เราถึงแล้ว หรือถึงอยู่ เป็นแต่ท่านชำนาญในอุบายที่จะเข้าถึงเท่านั้น ขณะที่เข้าถึงจริงๆ ถ้ายังมีความสำคัญอยู่อย่างนั้น ก็จะไม่เข้าถึง แล้วคนทั่วไป ที่จะเรียนรู้และฉลาดในธรรมวินัยทั้งหลาย ก็จะพากันถึงมรรคผลนิพพาน ฌานสมาบัติกันไปทั้งหมด ทั้งบ้านทั้งเมืองละสิ ขนาดนั้นไม่ใช่วิสัยของใคร ที่จะไปแต่งตั้งสมมุติบัญญัติขึ้นมา เมื่อพ้นจากภาวะเช่นนั้นแล้ว ท่านจึงมาอนุสรณ์ตรวจตรา ลำดับเหตุผล แล้วบัญญัติเรื่องทั้งหลายเหล่านั้นขึ้น ผู้อธิบายทั้งหลายไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้นๆ แล้วจึงจะอธิบายได้ เมื่อมีบัญญัติไว้แล้ว เข้าในเนื้อความแล้ว ก็อธิบายตามความเข้าใจของตน ผิดบ้าง ถูกบ้าง ถ้ามิฉะนั้นแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ไหนจะจีรังถาวร มาได้จนถึงบัดนี้ ผู้ฟังก็เถอะ ฟังเรื่องเดียว หัวข้ออันเดียวกัน แต่เข้าใจไปคนละแง่กันก็เยอะ ถ้าแม้ผู้ที่เข้าถึงขั้นนั้นอย่างเดียวกัน ด้วยอุบายอันเดียวกัน แต่ก็ยังใช้แยบคายคนละอย่างกัน ธรรมที่เห็นด้วยตนเองจึงจะเป็นอัศจรรย์และทำได้ด้วยยาก ทำไมจึงมาปรักปรำใส่โทษข้าพเจ้าแต่ผู้เดียว ไม่ยุติธรรมเลย ออกพรรษาแล้วท่านอาจารย์สิงห์ ได้พาคณะเราไปกราบนมัสการอาจารย์มั่นที่บ้านสามผง ดังเคยปฏิบัติกันมาเป็นอาจิน ในระหว่างทาง เราได้เล่าเรื่องทั้งหมดนั้นถวายอาจารย์สิงห์ ท่านก็ไม่ว่าอะไร ได้แต่นิ่งๆเมื่อพวกเราไปถึงท่านอาจารย์มั่นแล้ว ท่านได้นำเรื่องนั้นกราบเรียนท่านอาจารย์มั่นอีกที ขณะนั้นเรานั่งอยู่ห่างท่านไปหน่อย ไม่ทราบว่า ถ้าพูดอย่างไรในเรื่องของเรา เราก็ไม่ได้ยิน เข้าใจว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่ใช่มรรควิถี ท่านจึงไม่ปรารภต่อเหมือนกับเรื่องอื่นๆการไปรวมกันกราบนมัสการพระอาจารย์ผู้ใหญ่ในครั้งนี้ ถึงแม้พระเณรทั้งหมดจะรวมกันจะหย่อนร้อย ก็นับว่ามากออกการอยู่ในสมัยนั้น แล้วท่านอาจารย์มั่น ได้ให้เราพร้อมด้วยพระอีกองค์หนึ่ง กับสามเณรหนึ่งองค์ ตามท่านออกเดินทางไปบ้านขาโนนแดง ซึ่งอาจารย์อุ่นอาจารย์กู่อาจารย์ฟั่น จำพรรษาอยู่ณที่นั้น ได้พักอยู่ณที่นี้สามวัน ได้เล่าเรื่องที่เราหัดนอนหลับและไม่หลับให้เพื่อนฟัง ทุกองค์พากันเงียบไม่พูดว่าอย่างไร โดยเฉพาะท่านอาจารย์อุ่น ซึ่งเป็นผู้ปรารภเรื่องนี้ก่อน ตั้งแต่เรายังทำไม่ได้ ขณะที่ท่านอาจารย์มั่นอยู่ที่วัดป่าสามผงท่านเทศทุกวัน ถ้าใครอ่อนแอท้อแท้เจ็บป่วย ท่านก็เทศว่า นั่นไม่ใช่กลัวตายแต่อยากตายหลายหน คือหมายความว่า ถ้าทำความเพียรกล้าแข็งเข้าใจบริสุทธิ์แล้ว ความกลัวตายก็จะลดน้อยลง พอท่านออกจากวัดไปไม่มีใครเทศให้ฟัง จิตใจของลูกศิษย์ก็อ่อนลงจึงอยู่ไม่ได้ที่วัดนี้ อากาศร้ายนักไข้มาลาเรียก็ชุม ใครใจอ่อนแอจะต้องโดนเป็นไข้ทุกๆคน หมู่คณะที่อยู่บ้านสามผง ได้ตามมาทั้งหมดวัดเลย บอกว่าแย่อยู่ไม่ไหว อากาศวัดบ้านสามผงมันร้ายกาจมาก ทำให้ซึมมึนเมาง่วงนอนตลอดทั้งวัน เมื่อหมู่คณะไปรวมพร้อมกันแล้ว ท่านอาจารย์มั่นได้ปรารภถึงการเที่ยววิเวกของหมู่คณะ เพื่อเผยแพร่ศีลธรรมต่อไปว่า ใน สามสี่ จังหวัดแถบนี้ คือสกลนครอุดรหนองคายเลย พวกเราก็ได้เที่ยวมามากแล้ว ต่อไปนี้พวกเราจะไปจังหวัดไหนดี ส่วนมากเห็นว่าลงไปทางอุบล แต่ตัวท่านเองไม่ค่อยพอใจ เพราะหาป่าเขาและถ้ำยาก แต่ว่ามติส่วนมากเห็นเช่นนั้น ท่านก็อนุโลมตาม เมื่อตกลงกันแล้วก็เตรียมออกเดินทางเป็นกลุ่มๆหมู่ๆ ส่วนเราจำเป็นต้องตามส่งโยมแม่กลับบ้าน จึงไม่ได้ติดตามท่านด้วย การที่คณะท่านอาจารย์มั่นไปครั้งนี้ ถูกมรสุมอย่างขนาดหนัก มีทั้งผลดีและผลเสีย ดีก็คือได้ขยายจำนวนวัดมากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนพระกรรมฐานวัดป่าไม่มีเลย ที่จังหวัดอุบลเพิ่งมามี และตั้งรกรากลงได้ครั้งนี้เอง แล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้มีวัดพระธรรมยุตแทบทุกอำเภอแล้ว ที่เสียก็คือ เสื่อมคุณภาพในการปฏิบัติก็ครั้งนี้เป็นประวัติการณ์ จนท่านอาจารย์มั่นพระหนีจากหมู่คณะขึ้นไปเชียงใหม่ซะเลย สุดท้ายนี้นะครับ เวลาที่เราหลับจริงๆ มันก็เป็นเพียงแค่การให้กายได้พัก แต่ใจของเราไม่เคยหลับเลย ถ้าเราเรียนรู้ที่จะพักใจ วางความคิดความกังวลลง แม้ไม่หลับก็สดชื่นได้เหมือนนอนเต็มอิ่ม อย่ามัวแต่หาที่นอนสบายๆอย่างเดียว แต่ลองหาวิธีพักใจให้เป็นด้วยนะครับ เพราะกายพักแล้วก็หายเหนื่อย แต่ถ้าใจไม่พัก ต่อให้นอนทั้งคืนก็ไม่สดชื่นอยู่ดี ขอฝากไว้นะครับว่า พักใจเพียงครู่เดียว จะสดชื่นมากกว่าการนอนทั้งคืน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ